กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีเกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเกาะที่ได้รวบรวมความรู้สึกทั้งหลายไว้ด้วยกัน ทั้งหมดมีชีวิตและอาศัยอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความเศร้า ความเหงา หรือแม้แต่ความรัก แน่นอนอาจจะดูราวกับว่า ความรู้สึกหลายๆความรู้สึกดูขัดแย้งกันพิกล แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังคงอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบ วันหนึ่งได้มีประกาศไปยังความรู้สึกทั้งปวง ว่าเกาะแห่งนี้กำลังจะจม โปรดจงรีบออกจากเกาะให้เร็วไว เมื่อเหล่าความรู้สึกได้ยินเช่นนั้น ก็ไม่รอช้า ต่างคนก็ต่างตรัสเตรียมสร้างเรือขึ้นมาเพื่อหนีไปจากเกาะ แต่ทว่ากลับมีเพียงความรู้สึกเดียวเท่านั้นที่ไม่ยอมไปไหน ความรู้สึกนั้นก็คือความรักนั่นเอง ความรักต้องการที่จะอยู่บนเกาะต่อไป จนถึงวินาทีสุดท้าย หลายๆความรู้สึกไม่เข้าใจว่าทำไมความรักถึงทำเช่นนั้น และแล้วเมื่อเกาะใกล้จะจม ความรักจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากใครสักคน ประจวบเหมาะกับช่วงเวลานั้น ความรวยได้แล่นเรือผ่านมาพอดี ความรวยที่แล่นเรือผ่านมาได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากความรัก เขาจึงตอบกลับไปว่า ไม่ได้หรอก ฉันรับเธอไปด้วยไม่ได้ เพราะว่าเรือของฉันนั้นเต็มไปด้วยเงินทองและของมีค่ามากมาย ไม่มีที่ว่างสำหรับใครแล้ว ความรักจึงตัดสินใจถามกับความเห็นแก่ตัว ซึ่งแล่นเรือผ่านมาด้วยเช่นกัน ความเห็นแก่ตัว คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม ความเห็นแก่ตัวรีบตอบทันใด ฉันช่วยคุณไม่ได้หรอกความรัก คุณน่ะตัวเปียกปอนไปหมด เรือของฉันก็ต้องเปียกไปด้วยนะสิ ไม่นานนักความเศร้าก็ได้พายเรือเข้ามาใกล้ๆ ความรักก็เอ่ยถามอีกว่า ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ความเศร้าฉันขอไปกับเธอนะ ความเศร้าจึงตอบว่า โธ่ความรัก ฉันกำลังเศร้ามากเลย ฉันต้องการอยู่คนเดียว ขอโทษนะ เธอช่วยเข้าใจฉันหน่อยนะ หลังจากนั้นไม่นานความสุขก็ได้ผ่านมาเช่นกัน ความรักก็พยายามตะโกนเรียก แต่แม้จะตะโกนดังเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนความสุขจะไม่ได้ยินเลยสักนิด อาจจะเพราะว่าเรือของความสุขนั้นอยู่ไกลเกินไปก็ได้ ไม่ก็อาจจะเพราะว่า ความสุขนั้นกำลังมีความสุขอยู่ จึงไม่คิดที่จะสนใจใครทั้งนั้น จวบจนวินาทีสุดท้าย ความรักก็คิดว่าเขาก็คงจะต้องจมและตายไปกับเกาะแห่งนี้แล้วแน่ๆ แต่แล้วทันใดนั้นก็ได้มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นว่า มานี่สิความรัก ฉันจะช่วยคุณเอง เสียงนั้นเป็นของชายชราคนหนึ่ง ความรักรู้สึกขอบคุณเขาอย่างมาก เธอดีใจมากจนลืมถามไปว่า คนที่ช่วยชีวิตเธอคนนั้นคือใคร เมื่อพวกเขาแล่นเรือมาถึงเกาะแห่งใหม่สำเร็จ ชายชราก็จากไป ตามทางของเขา ความรักนึกขึ้นได้ว่าลืมถามชื่อชายชราคนนั้น ความรักจึงไปถามความรู้ ว่าชายชราใจดีผู้นั้น คนที่ช่วยเหลือฉันคือใคร ความรู้ตอบอย่างภาคภูมิใจ ในความรอบรู้ของตัวเองว่า เวลายังไงล่ะ ชายแก่คนนั้นก็คือเวลา ความรักถามต่อว่า แต่ทำไมเวลาถึงต้องช่วยฉันด้วยล่ะ ความรู้ยิ้ม เขายิ้มให้กับความรอบรู้ของตัวเอง แล้วตอบความรักไปว่า ก็เพราะว่ามีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะเข้าใจว่า ความรักนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด และแล้วในที่สุดความรักก็เข้าใจแล้วว่า ในวันที่เกาะใกล้ล่มสลาย ชีวิตใกล้พังทลาย ไม่ใช่ความสุข ไม่ใช่ความร่ำรวย ไม่ใช่แม้กระทั่งความเห็นแก่ตัว หรือว่าความเศร้า มีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะช่วยเราให้รอดพ้นจากความรู้สึกแย่ๆไปได้ และนี่คือตำนานเล่าขานของเกาะแห่งความรู้สึก กับการเดินทางของความรักสู่การเติบโตเป็นความรักแท้ ในสักวัน